โลกนี้นั่นเองถ้าแปลตามตัวนะไซดาตินนิซาก็คือหัวหน้า
โทษทีเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ผมหมายถึงท่านหญิงไอชะผมผมไม่ได้เออไม่ได้ไม่ค่อยได้ยินคำจากคำว่ามารดาชนจากจากชีอะห์เลยนะ คำนี้ไม่ค่อยได้ยิน
ส่วนใหญ่คำว่ามันมารดาชนของถ้าจากชีอะห์ก็อย่างที่ผมบอกครับก็คือท่านหญิงเอ่อท่านหญิงคอดียะห์ ประมาณนั้นครับท่านหญิงคอดียะห์ ที่ผมได้ยินนะก็จะเป็นท่านหญิงคอดียะห์ ส่วนท่านหญิงฟาติมาเนี่ยก็จะเป็นไซยิดะห์ นายนายหญิง นิซาอินอาลามีนนายหญิงแห่งสากลจักรวาล นิซาแปลว่าผู้หญิง นะครับ ไอชาฮับซอก็เป็นฝากบอกซอเลห์ อ๋อนะครับโอเคครับได้ครับเช็ค ใครเป็นภรรยาอ๋อโอเคครับก็ตามนั้นเลยครับบาง นะครับเหมือนที่เช็คบอกมาเมื่อกี้นะครับท่านฮับซอท่านหญิงฮับซอท่านหญิงไอชา แล้วก็ใครอีกล่ะ นะครับก็เป็นภรรยาเป็นเป็นอะไรนะอุมมุลมุมินีนเหรอ ใช่ไหมอุมมุลมุมินีนเหมือนกันนะครับตามนั้นนะครับ บางท่านมามีอะไรเสนอไหมวันนี้
ไม่มีอะไรครับ
อืมแต่แต่เมื่อกี้พี่อรุณคือจะชวนทะเลาะผมเฉยเลย
อืม เออสกายไลน์ไปไหนนะจัดดิ
อืมหนูรออยู่เนี่ยสกายไลน์เนี่ย
ไปแล้ว ภรรยานบีมีกี่คนครับมีสิบเอ็ดคนครับ มีสิบเอ็ดใช่ไหมบางซันมานแต่ว่าที่คุณคุ้นหูมีแค่ไม่กี่คนนะ
อืม สิบสิบเอ็ดสิบสามสิบสี่เนี่ยแหละแถวๆนี้แหละ
อยากฟังเป็นความรู้ สิบเอ็ดคนครับเท่าที่เท่าที่รู้มาประมาณนั้นครับสิบเอ็ดคน
อืมเอาเอา เอาที่มั่นใจก่อน
อืมมั่นใจก็คือสิบเอ็ดคนประมาณนั้นนะ
โอเค
สิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคน
แหม บางซอและหันมาถามผมเหมือนผมเป็นซอลิมไอเป็นเป็นเป็นอาลิมเลย
นี่ก็บางซันมานมีหลักฐานผมไม่มีหลักฐานถ้าผมมีหลักฐานผมตอบเองแล้วผมไม่มีหลักฐานที่
เออบางบางชาบูหนังสือของเชคของเชคจาวัดแกมีเป็นไฟล์
ผมก็ไม่มีทุกเรื่อง
พี ดี เอฟ ให้โหลดอ่านไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แกส่วนใหญ่เอ้ยเมื่อก่อนแกจะตีเป็นหนังสือ
ไม่เท่าเดวิด
แต่เดี๋ยวนี้แก
มีมีแนะนำไหมมีแกเขียนเรื่องสกอตไลน์แนะแนะนำสักเล่มไหม
มีอยู่ อืม ส่วนส่วนใหญ่ของแกจะไปในทางอากีดะไง นั่นน่ะไปดูในคลิปผมอะ
เอ่อ
มาดิ
ละเอียดยิบเลยอะไอคลิปของเกี่ยวว่าฮะดิษกออะไรอะไรพวกเนี้ย
มันมันของช่องชาบูมันหลายคลิปผมผมวันก่อนผมเลื่อนเจอแล้วผมหาอีกรอบหาไม่เจอแล้วช่วยช่วยแชร์ให้ผมได้ไหม
ใน
แชร์หาบางไหนนะ
คือของเชคยาวาดทั้งหมดเลย ที่ที่ที่อะไรที่เป็นของเชคยาวาดแกจะเล่นเรื่องเดียวเลย
ไม่ที่ชาบูตัดไว้ลงช่องชาบูอะผมจำไม่ได้แล้วว่าช่องไหนของชาบูกันแน่
เล่น ช่อง วี สอง วี สอง วี สอง อ่าเน้นเป็นคลิปของเชคยาวาดนะแกจะลงเรื่องเดียวเลยคือจะเป็นหลักอะกีดะห์ล้วนๆเลย สำหรับชีอะห์นะ
บางซันมานฝากช่องแป๊บนึงนะ
ครับ
ไปอย่าหนี
อืมบ้านแดงก็ได้บ้านแดงก็ได้
จะไปเข้าห้องน้ำจะมาหนีอะไรเรา
<laughs> พี่เช็คอยู่ไหมเดี๋ยว ตีกับพี่เช็คก็ได้วะ ไปไหนแล้วล่ะ
ตีกับบางซันมานแหละดีแล้ว
ตีเลยผมผมไม่ได้ใส่ตี
สรุปว่าเช็ครับใช่ไหมสนสนทนาแบบวงน้ำชาก็ได้นะถ้าดีเบตผมเขิน
อืม เรื่องพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะยืนยันความเป็นชีอะห์มากกว่าไงคือมัน มันจะถามว่ามันเอามาตีกันเอ่อเอามาเหมือนเอามาดีเบตกันได้ไหมมันก็ มันไม่ได้เป็น คือบอกไม่ถูกอ่ะคือมัน มันเป็นเหมือนกับพูดให้เขาเข้าใจว่าเออเนี่ยไอ้ทำไมเราถึงเป็นชีอะห์ไง